สวัสดีค่ะกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบีจะมาแนะนำทริคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานดวงเป้าปริซึมนะคะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมดวงของเป้าปริซึมถึงมีขอบๆตรงนี้ค่ะ เนื่องจากการวัดปริซึมนะคะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมาที่ดวงปริซึมนะคะ ไม่ว่าจะเล็งมามุมนี้ มุมนี้ มุมด้านนี้ หรือว่ามุมด้านนี้นะคะ ก็จะสามารถวัดออกมาได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าจะมีการรวมแสงไปที่ศูนย์กลางนะคะ และสะท้อนกลับออกมาทำให้เราได้ค่าระยะค่ะ ไม่ว่าเราจะเล็งกล้องไปที่มุมด้านไหนนะคะ ก็จะได้ค่าระยะเดียวกันหมดเลยค่ะ แต่ค่ามุมนะคะจะผิดพลาดทันทีค่ะ ถ้าเราเล็งตัวกล้องมาที่ด้านนี้นะคะ ทั้งที่เรานะคะ ตั้งปริซึมตรงหัวหมุด หรือว่าตั้งโพลตรงหัวหมุดอยู่แล้วนะคะ จะเกิดความคลาดเคลื่อนทางมุมได้ค่ะ วิธีการเล็งเป้าปริซึมที่ถูกต้องนะคะ ให้เส้นสายใยดิ่งพาดลงมาตรงนี้นะคะ และเส้นสายใยราบพาดไปตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจริง ๆนะคะ เวลาที่เราเล็งตัวกล้องไปที่เป้าปริซึมนะคะ ในระยะที่ 400-500 เมตรนะคะ จะไม่สามารถเล็งไปยังกลางดวงได้นะคะจำเป็นจะต้องมีตรงนี้ช่วยนะคะ จะสังเกตได้ว่าดวงของเป้าปริซึมนะคะ ก็จะมีขอบตรงนี้อยู่ทุกยี่ห้อเลยนะคะ ตัวที่เรานำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ TOPCON ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะเข้ามาดูสินค้าของทางร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตหน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลอง2หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-102-6854 หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์ ID Line @RSI99 ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ